สวัสดีค่ะ ทุกคนเจี๊ยบค่ะกับช่อง Junk with Jeab เป็นไงบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆหน้าเก่าที่เคยติดตามกันอยู่บ้างแล้ว แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆหน้าใหม่ค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่เพิ่งจะผ่านมาเจอกันนะคะ เจี๊ยบเป็นพนักงานประจำค่ะ ทำงานบริษัทตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงเย็น เอาเวลาว่างหลังเลิกงานมาเปิดร้านขายของออนไลน์ค่ะ ร้านหลักๆก็จะอยู่บน eBay กับ Etsy นะคะ แล้วก็มีร้านอื่นบ้างกระจุกกระจิกพอเป็นน้ำจิ้มค่ะนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้เจี๊ยบมาพร้อมกับรายงานผลประกอบการยอดขายค่ะ นี่เป็นรายงานแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ เพราะว่าเจี๊ยบปิดร้านไปเกือบสัก สาม อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็คือสิ้นเดือนใกล้ๆสิ้นเดือนธันวาคม แล้วก็ยาวมาเลยนะคะ เพิ่งมาเปิดร้านก็คือวันที่ เก้า มกราคมนะคะ เก้า มกราคม แล้วก็นี่เป็นยอดขายสัปดาห์แรก เจ็ด วันแรกของตั้งแต่เปิดร้านมา เก้า มกราคมจนถึง สิบห้า มกราคมค่ะ แล้วก็เขียวๆที่เห็นไฮไลท์เนี่ยค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็คือสิ่งที่จะยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ค่ะ เป็นออเดอร์ตัวที่ เอ่อ มีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขายออกเร็ว หรือกำไรค่อนข้างจะดีนะคะ ก็มีสองประเด็นที่จะยกมาดูให้เป็นไฮไลท์ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เข้าเรื่องเลยเจี๊ยบจะไล่ให้ฟังตั้งแต่วันที่ เก้า เมื่อกี้ที่บอกว่าเปิดร้านวันแรกคือวันที่ เก้า มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนๆ ที่บอกไปแล้วนะว่าเดี๋ยวจะยกมาแค่ประเด็น สอง ประเด็นอย่างละอย่างหนึ่ง หนึ่ง ขายออกเร็วก็คือของเจี๊ยบขอเป็นภายใน เก้าสิบ วันนะคะ ตั้งแต่ลงของไปจนกระทั่งขายได้ภายใน เก้าสิบ วัน ส่วนตัวเจี๊ยบถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าขายแล้วกำไรค่อนข้างจะดี ซึ่งวันนี้ขอยกมาสักแบบกำไรเกิน สองพันเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะคะ ตัวแรกค่ะ ขายได้อยู่บน eBay ค่ะ วันที่ เก้า มกราคม ตัวนี้เป็น เป็นสินค้าที่เข้าอยู่ในกลุ่มว่าขายออกเร็วค่ะเพื่อนๆ ต้นทุนเจี๊ยบมา หนึ่ง เหรียญ ขายได้อยู่ที่ สิบห้า เหรียญ กำไรประมาณ สิบเอ็ด เหรียญค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ สามสิบสอง วันค่ะ สามสิบสอง วัน เดือนหนึ่งกับนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็ว เพื่อนๆคะ หมวกเนี่ยนะ เท่าที่เจี๊ยบสัมผัสมาเจอมาคือขายได้เรื่อยๆค่ะ บางทีเรารู้สึกว่าเป็นหมวกที่ไม่ได้มียี่ห้ออะไร แต่ว่ามีดีไซน์ตัวโลโก้แบบดูเด่นดูน่าสนใจอย่างเงี้ยก็ขายได้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเดินไปเจอหมวกที่ดูแล้ว มีลวดลายมีดีไซน์มีความน่าสนใจมีธีมเงี้ยแนะนำว่า ลองเอามาลงดูที่ร้านนะคะ ถ้าหากว่าต้นทุนไม่ได้สูงจนเกินไป อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหมวกเนี่ยเขาน้ำหนักไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆอยู่ไกล เช่นว่าถ้าตอนนี้อยู่ที่ไทยอยากจะส่งมาแบบ ขายต่างประเทศ ขายอเมริกา ขายทางยุโรป อะไรพวกนี้ หมวกเนี่ยน้ำหนักเขาไม่เยอะ โอกาสที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อจะว่ามันจะมีมากกว่านะคะ ถ้าหากว่าดีไซน์หมวกของเราเป็นดีไซน์ที่ดีน่าสนใจนะคะ เพื่อนๆ ลองดูค่ะนะคะ โอเค ถัดไปค่ะ ยังคงเป็นวันที่ เก้า อยู่นะคะ รายการที่สองที่อยากจะนำเสนอ เป็นหนังสือค่ะ ชื่อเรื่องคือเกี่ยวกับ เอ่อ มิสซิสซิปปี เป็นรัฐหนึ่งของในประเทศอเมริกานะคะ หนังสือก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว ข้างในก็จะมีรูปภาพ มีแผนที่ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหนังสือค่อนข้างแบบว่าเป็นความรู้นะคะ สำหรับเด็กนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา ห้าสิบ เซนต์ค่ะ ขายได้อยู่ที่ สิบห้า เหรียญ กำไรประมาณ สิบเอ็ด เหรียญ ห้าสิบ เซนต์ ตัวนี้ขายออกช้าค่ะ สอง ปีนิดๆนะคะ แต่ว่ากำไรค่อนข้างจะดีค่ะ อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เข้าข่ายขายแล้วได้กำไรดีนะคะ โอเค วันที่ เก้า เจี๊ยบขายได้ทั้งหมด สี่ รายการค่ะ แต่มี สอง รายการนี้ที่อยู่ในกลุ่มไฮไลท์ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะ คราวนี้ค่ะเพื่อนๆมาดูกันวันถัดไปวันที่ สิบ นะคะ วันที่ สิบ เจี๊ยบขายได้ สอง รายการค่ะ มี หนึ่ง รายการที่อยู่ในกลุ่มไฮไลท์นะคะ ก็คือขายออกค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเสื้อของคุณผู้หญิงนะคะ เหมือนจะเป็นเสื้อธรรมดาเนาะ แต่ว่าดูสไตล์อะเพื่อนๆ แบบว่าออกแนวแบบเก่านิดนึง สไตล์เรโทรนิดนึงอะค่ะ ป้ายก็จะดูประมาณนี้ก็คือ made in ยู เอส เอ นะคะ ตัวนี้ ดีไซน์ก็จะแบบ คือ <laughs> ต้องคนชอบแนวนี้นะ ถึงจะซื้อแบบนี้ไปใส่ถูกไหมคะ เนี่ย แนวแบบแนววินเทจ แนวเรโทรเนี่ยประมาณนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมาอยู่ที่ สาม เหรียญนะคะ ขายได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ หกสิบเก้า เซนต์ค่ะ กำไรประมาณ สิบสี่ เหรียญ สามสิบห้า เซนต์ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ สามสิบแปด วันเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคะ ปกติแล้วเนี่ย ของที่เจี๊ยบขายบน Etsy เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเจี๊ยบนะคะ บอกไปอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งจะผ่านมาเจอกันเป็นครั้งแรก สินค้าของเจี๊ยบที่ขายอยู่บน Etsy เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็น เป็นของเก่าแก่ของสะสมของ วินเทจ ของที่มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ เจี๊ยบไม่ทำพวกงานฝีมืองานแฮนด์เมด งานปริ้นท์ งานอะไรพวกนี้ไม่มีเลย เจี๊ยบไม่มีความสามารถด้านนั้นนะคะ เจี๊ยบเน้นซื้อมาแล้วขายไปนะคะ บอกเลยค่ะว่าขายแล้วสนุก <laughs> เพราะว่าหลายครั้งมากที่งานมันเก่าเนาะ หลายครั้งมากที่คนที่มาซื้อไปเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องราว มีสตอรี่มาบอกเจี๊ยบว่าเนี่ยนะ ของชิ้นนี้ฉันตามหามาเนิ่นนานแสนนาน เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างเนี่ยไหลลงมาดูนิดนึงเพื่อนๆ อันนี้ลูกค้าเขามาให้รีวิวแล้วเขาก็ถ่ายมาให้ดูสิ่งที่เขาได้รับไปเนี่ยค่ะ ตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็จะมีเรื่องมาบอกว่าเนี่ยนะ ฉันชอบมากเลย ฉันเคยมีตุ๊กตาตัวนี้สมัยฉันเป็นเด็กน้อยๆ แล้วก็หายไปเมื่อตอนย้ายบ้านหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะ คือเวลาที่ลูกค้ามาเล่าให้ฟังพร้อมสตอรี่เนี่ยจะรู้สึกว่า อืม มันรู้สึกดีอะเพื่อนๆ มันเป็นความสุขทางใจนะคะ เงินที่ได้มาก็รู้สึกดี แต่ว่าเรื่องราวที่ได้ฟังมาก็ดีเหมือนกันค่ะนะคะ อันนี้คือความชอบของเจี๊ยบ สาเหตุที่จะทำ Etsy สาเหตุ สาเหตุที่เจี๊ยบชอบพวกงานเก่าแก่นะคะเพื่อนๆ โอเค นอกเรื่องไปเยอะแล้ว วันที่สิบนี้เจี๊ยบมีออเดอร์แค่สองรายการนะคะ มีรายการนี้รายการเดียวที่เข้าข่ายเป็นพวกงานสามารถไฮไลท์ได้ ก็คือว่าตัวนี้ขายออกเร็วใช่ไหมคะ อีกตัวนึงเนี่ยขายออกไม่เร็วแล้วก็กำไรกลางๆค่ะ ก็ขออนุญาตผ่านไปนะคะ วันถัดไป วันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ดเจี๊ยบขายได้แปดรายการค่ะเพื่อนๆ แปดรายการที่ขายได้มีสามรายการค่ะที่พอจะเอามาเล่ามาโชว์ได้นะคะ มาดูกันสิ ตัวแรกก็คือนี่ค่ะ ขายได้อยู่บน eBay เป็นพวงกุญแจ เป็นเจี๊ยบซื้อมาจากโกดังญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขามาพร้อมถุงเพื่อนๆเห็นไหมถุงพลาสติกเนี่ยคือถุงจริงๆของเขามาเลยป้ายเป้ยอะไรคือมาพร้อมนะคะ เจี๊ยบก็บอกว่าเป็นงานที่ยังไม่เคยมีการใช้งานนะตัวเนี้ย เอ่อ คอนเซปต์เขาเนี่ยเพื่อนๆเขาเป็นเครื่องรางของขลัง เอ่อ เข้าใจว่าเหมือนกับเวลาที่คนไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปเที่ยววัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็จะชอบ เขาก็จะชอบมีแบบว่าพวกไอ้ห้อยๆตุ้งติ้งที่มันเป็นแบบห้อยมือถือห้อยกระเป๋าห้อยนู่นห้อยนี่อะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีข้อความบรรยายมาให้ด้วยว่าสิ่งนี้ความหมายคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะนะคะ แล้วเจี๊ยบก็เอารูปเนี่ยค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมมันมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วเมื่อกี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะเนี่ยภาษาของเขาเดิมมาคือเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เจี๊ยบก็เอาไปแปลกับ Google แล้วก็เนี่ยก็ก็ถ่ายแคปหน้าจอให้ลูกค้าเห็นว่ามันเป็นภาษาอังกฤษมันแปลว่างี้งี้งี้ช่วยเรื่องความปลอดภัยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะคะ อืมก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นเครื่องรางของขลังของญี่ปุ่นนะคะ งานญี่ปุ่น ต้นทุนเจี๊ยบมา ยี่สิบห้า เซนนะคะ ขายได้อยู่ที่ สิบเจ็ด เหรียญนะคะ เอ่อกำไรประมาณ สิบสาม เหรียญ สามสิบห้า เซน ขายออกอยู่ที่ค่อนข้างจะไม่เร็วเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ประมาณ สาม เดือนนะคะ กว่าๆ ร้อย ร้อยกับ สิบสอง วันนะคะ แต่ว่ากำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะคะ คราวนี้ตัวถัดไปค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ยังคงอยู่บน eBay ค่ะ แล้วก็ยังคงเป็นงานที่ได้มาจากโกดังญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าเหรียญธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ คือเขายังเป็นงานใหม่เพราะมาพร้อมซอง แล้วก็ไอ้ป้ายเนี่ยค่ะ ห้อยๆตรงนี้รูปหัวใจเนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวขยายให้ดู เพื่อนๆจะมองเห็นไหม คือเขายังมีถุงพลาสติกบรรจุอยู่เลยว่าเป็นอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เจ๊ก็ถ่ายให้ลูกค้าดูว่า แล้วก็บอกไปด้วยว่าตัวนี้ยังไม่เคยมีการใช้งานนะ อย่างเงี้ยค่ะ ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่มากกลางๆเนี่ยประมาณ หก นิ้วประมาณนี้ค่ะ คือใส่เหรียญกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้นทุนมา ยี่สิบห้า เซนต์ค่ะ ขายได้อยู่ที่ สิบ เหรียญ เก้าสิบเก้า เซนต์ กำไรประมาณ แปด เหรียญ ห้าสิบสี่ เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ สี่ เดือนค่ะ ตัวนี้กำไรคร่าวๆประมาณ สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่ากำไรค่อนข้างจะดี เพราะว่าต้นทุนจะมาต่ำค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดี ถึง ถึงชอบบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ไทยลองไปเดินดูซิ พวกร้านมือสองต่างๆที่บ้านเรามีมันมีงานดีๆเยอะนะ อย่างโกดังญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ก็มีพวกงานเก่าแก่หรือว่างานญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างเงี้ย คือคนต่างชาติคนอเมริกาคนยุโรปฝั่งเนี้ย คือเขาจะชอบอะไรที่มีความแตกต่างอะเนาะ คืออย่างงานญี่ปุ่น ตุ๊กตาญี่ปุ่น อะไรพวกนี้คือเป็นสิ่งที่บ้านเขาไม่คุ้นเคย จะว่ามันก็เลยเป็นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ดึงดูดใจกับคนต่างชาตินะคะ ตัวถัดไปค่ะ รายการที่สามของวันที่สิบเอ็ดที่เอามาอวดได้นะคะ ก็คือพวงกุญแจค่ะ โกดังญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตัวนี้ค่ะ ต้นทุนเจี๊ยบมา ยี่สิบห้า เซนต์ ขายได้อยู่ที่ สิบห้า เหรียญ กำไรประมาณ สิบเอ็ด เหรียญ เจ็ดสิบห้า เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ ห้า เดือนนะคะ กำไรประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะ เจี๊ยบถึงชอบพูดย้ำอีกทีหนึ่ง ชอบพูดอยู่เสมอเรื่อยๆ ชอบชวนเพื่อนๆว่าถ้าอยู่ไทยนะ ลองไปเดินซิ คลองถมตลาดมือสองของโกดังญี่ปุ่นอะไรเงี้ย บางทีมีงานประมาณนี้ค่ะ ชิ้นเล็กๆ ต้นทุนไม่สูง แล้วก็ค่าขนส่งไม่แพงอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสขายได้มันจะมีนะคะ โอเคเพื่อนๆ วันที่ สิบเอ็ด เมื่อกี้บอกไปแล้วขายได้ทั้งหมด แปด รายการ แต่ที่เอามาอวดมาโชว์ได้เนี่ยค่ะ สาม รายการ ที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าขายได้อยู่ประมาณภายใน <laughs> ปีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ กำไรก็คละคละกันไปนะคะ เพื่อนๆคะบอกเลยว่าช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกตั้งแต่กลับมาเปิดร้านเนี่ย เจี๊ยบขายของไม่เน้นกำไรค่ะ ขายของเน้นขายของเน้นเอายอดค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาเปิดร้านค่ะ ความ ความแอคทีฟของร้านเรามันยังไม่ค่อยเกิด ลูกค้ายังไม่ค่อยเห็น เอ่อ eBay ยังไม่ค่อยรู้ว่าเรากลับมาแล้ว ยังไม่ค่อยรู้ว่าเรา เราเป็นผู้ขายที่เป็นยังไงใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราขายได้ตัวที่หนึ่ง ก็จะเริ่มค่อยๆมีตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก ตามมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้สำหรับเจี๊ยบนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆจะลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูก็ได้ คือกรณีที่แบบหายไปนานๆ หรือว่าไม่ค่อยมียอดเลยอะไรเงี้ย อยากจะแบบว่าเน้นเอายอดก่อน กำไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ก็ยอมขายลดกำไรลงมานิดนึง แล้วพอยอดขายดีขึ้นดีขึ้น แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง คือสรุปง่ายๆว่าช่วงนี้เจี๊ยบไม่หยิ่งค่ะเพื่อนๆ ช่วงคิดว่ามกราคมทั้งเดือนนี้คงจะไม่หยิ่ง ประมาณว่าถ้า ถ้าต่อราคามาไม่ได้ขาดทุนก็รับหมดค่ะ ช่วงนี้คืองดหยิ่งค่ะ ย้ำนะ อย่าขายของขาดทุน เราไม่ขายของขาดทุนค่ะ เพราะว่าเราเป็นนักธุรกิจนะเพื่อนๆ เราจะไม่ขายของขาดทุน แต่บางทีเราก็ต้องยอมลดกำไรลงมาบ้าง สุดท้ายแล้วคือดูภาพรวมมากกว่า ถ้าส่วนตัวเจี๊ยบแล้วนะคะ คือ เราไม่จำเป็นต้องขายชิ้นเดียวแล้วกะว่ารวยไปทั้ง ทั้งปีอะไรอย่างงี้นะ ถ้าส่วนตัวเจี๊ยบนะคะ คือกำไรที่เรารับได้แล้วดูภาพรวมทั้งปีหรือว่าทั้งเดือนว่ามันโอเค ประมาณเนี้ยเรารับได้ก็คือเจี๊ยบรับค่ะนะคะ เพื่อนๆลองดูค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีนโยบายไม่เหมือนกันใช่ไหม อันนี้เจี๊ยบเข้าใจนะคะ โอเค เพื่อนๆ วันที่ สิบเอ็ด ผ่านไปละ คราวนี้มาดูวันถัดไปกันค่ะ วันถัดไปก็คือวันที่ สิบสอง นะคะ เพื่อนๆ สิบสอง มกราคมเจี๊ยบขายได้ สาม รายการค่ะ แต่ว่ารายการที่สามารถมาอวดได้เนี่ย มีอยู่ หนึ่ง รายการนะคะ ขายได้อยู่บน Poshmark ค่ะ ตอนต้นเรื่องเจี๊ยบจั่วไว้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆว่าเจี๊ยบเนี่ยมีร้านหลักๆคือ eBay กับ Etsy แล้วก็มีร้านอื่นบ้างกระจุกกระจิกที่เป็นน้ำจิ้มอะนะคะ อันนี้ขายได้อยู่บน Poshmark ซึ่งเป็นร้านที่ถือว่าก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ คือ Poshmark เนี่ยเพื่อนๆ คอนเซปต์หลายๆอย่างเขาจะเหมือนกันกับ eBay นั่นแหละ เพียงแต่ว่า ข้อจำกัดข้อใหญ่ข้อเดียวของเขาก็คือว่าผู้ให้บริการเนี่ยค่ะยังไม่ได้เปิดไปถึงแบบฝั่งเอเชียหรือว่าอื่นๆหลักๆคือยังอยู่ในโซนอเมริกาแล้วก็แคนาดาแถวนี้นะคะ แต่สินค้าที่ขายได้บน Poshmark หรือว่า eBay เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆฟังเจี๊ยบไว้เป็นไอเดียก็ไม่เสียหายค่ะ สินค้าที่ขายบน Poshmark กับสินค้าที่ขายบน eBay ค่อนข้างจะเหมือนกันนะคะ โอเค ตัวนี้นะ กางเกงยีนส์ค่ะ บี เค อี ผู้ชายนะคะ ยี่ห้อ บี เค อี เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างจะขายได้ราคาดีพอสมควรนะคะ แล้วก็ขายได้ค่อนข้างจะเร็ว ตัวนี้ค่ะ ต้นทุนจะมา สี่ เหรียญ ขายได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เหรียญค่ะ กำไรประมาณ สิบห้า เหรียญ ยี่สิบ เซนต์นะคะ ใช้เวลาขายอยู่ สามสิบ วันพอดีค่ะ หนึ่ง เดือนเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆ ก็ส่วนตัวแล้วสำหรับเจี๊ยบถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ โอเค เมื่อกี้บอกไปนะคะ วันที่ สิบสอง ขายได้ สาม รายการ อวดได้แค่ หนึ่ง รายการค่ะ ถัดมาค่ะ วันที่ สิบสาม นะคะ วันที่ สิบสาม ขายได้อยู่ ห้า รายการนะคะ ทั้งหมด ห้า รายการ แต่ว่าอวดได้เนี่ย มีแค่ หนึ่ง รายการ ก็คือนี่ค่ะ เสื้อตัวนี้ มาอีกแล้วค่ะ ร้านที่เป็นน้ำจิ้มของเจี๊ยบก็คือ Depop นะคะ Depop อันนี้เป็นร้านค่อนข้างจะใหม่ ยังไม่ถึงปีนะคะ เพิ่งจะแบบเหมือนลองเปิดแล้วก็ทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ยอดก็ยังแบบ ลุ่มๆดอนๆ แต่ก็มีมาบ้างเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะนะคะ คอนเซปต์เขาก็เหมือนกันกับเมื่อกี้แหละ Poshmark หรือว่า eBay เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่เอามาโชว์ก็เป็นสินค้าที่ขายได้บน eBay เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆดูออกไหมคะว่าเขาคืออะไร เขาเป็นเสื้อเป็นยูนิฟอร์มของคนที่ทำงานแบบว่าโรงพยาบาลหรือว่าที่ทำทำงานเกี่ยวกับคลินิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆจะมองเห็นไหมนะว่าเขาเป็นรูปอะไร เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนี่ อ๋อนี่ค่ะ <laughs> เสื้อเป็นเสื้อถ้ามองเผินๆก็คือเป็นเสื้อทำงานชุดยูนิฟอร์มธรรมดาไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วที่เจี๊ยบชอบ และคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบก็คือนี่เลยค่ะ ลายเป็นรูปน้องแมวค่ะ เราเมียวเมียวเนี่ยค่ะ มีแมวสารพัดสารพัดแมวนะคะ แล้วก็ร้องเมียวเมียวกันไปมา มีเพอด้วยอะไรเงี้ย <laughs> คือเจี๊ยบอะนะ เคยพูดไปแล้ว พูดอีกทีนึงว่า สินค้าที่มีคอนเซปต์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ พูดถึงว่าคนทั่วไปอะเพื่อนๆ ถ้าไม่รักหมา ก็รักแมว หรือว่ารักทั้งสองอย่างนะคะ หมาแมวหรือทั้งสองอย่างเนี่ยแหละทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆครั้งที่เจี๊ยบเจอสินค้าเนี่ยแหละ หมา หมาม้า แม่แมว อะไรเงี้ย เจี๊ยบก็จะเอามาลง แล้วก็เนี่ยค่ะ ขายได้เสื้อนะคะ มันเป็นเสื้อธรรมดาแต่ว่าลวดลายประมาณนี้ ซึ่งอันนี้นะ ถ้าเจี๊ยบเดานะคะ คนที่ซื้อไปเนี่ย คือรู้แหละว่าทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาล คลินิก แต่ว่าถ้าจะให้ใกล้เคียงถูกต้องอีก เจี๊ยบคิดว่าเขาก็น่าจะทำงานโรงพยาบาลสัตว์ หรือว่าคลินิกรักษาสัตว์ อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ใน keyword ของเจี๊ยบก็เลยมีคำว่าเนี่ยค่ะ คลินิกเกี่ยวกับสัตวแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรงพยาบาลสัตว์อะไรอย่างเงี้ย นี่เป็น keyword ที่เจี๊ยบใช้นะคะเพื่อนๆ โอเค ตัวนี้ค่ะ ต้นทุนเจี๊ยบมา สอง เหรียญ ขายได้อยู่ที่ สิบหก เหรียญ กำไรประมาณ สิบ เหรียญ แปดสิบ เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ แปดสิบสี่ วัน ก็คือไม่เกิน สาม เดือน หรือว่า เก้าสิบ วันนะคะ โอเค วันที่ สิบสาม นะ มี ห้า รายการ อวดได้แค่ หนึ่ง รายการ วันที่ สิบสี่ <laughs> วันที่ สิบสี่ ออเดอร์เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ไม่มีออเดอร์เลย ยอดเป็น ศูนย์ สะเทือนใจมาก <laughs> นี่คือ นี่คือเรื่องจริง เวลาที่ขายไม่ได้จะอารมณ์แบบนี้เลยค่ะ แบบ <sighs> อันนี้คือออก ออกสื่อ ออกนอกจอก็จะแบบ <sighs> แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตามลำพังหรือว่าอยู่กับคนใกล้ชิดก็จะแบบว่า อ้อย อะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีกอารมณ์นึงนะคะ <laughs> คือเจ๊อยากจะบอกค่ะเพื่อนๆว่าวันที่ขายดีมันก็จะมี วันที่ขายได้กลางๆมันก็จะมี วันที่ขายไม่ได้ขายไม่ดีมันก็จะมีค่ะ มันจะมาเรื่อยๆนะคะ ย้ำอีกทีค่ะ วันที่ สิบสี่ ออเดอร์เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร มีอีกวันหนึ่งค่ะ วันที่ สิบห้า วันสุดท้ายนะคะ มาดูกันซิว่าเจี๊ยบมีอะไรที่อวดได้บ้างนะคะ วันที่ สิบห้า เจี๊ยบขายได้ทั้งหมด สาม รายการนะคะ สาม รายการอวดได้อยู่ สอง รายการค่ะนะคะ รายการแรก รายการแรกเนี่ยให้ดูขายได้บน Etsy ค่ะเพื่อนๆ เป็นหมวกค่ะ หมวกใบนี้มันดียังไงนะ เดี๋ยวให้ดูทรงประมาณนี้ค่ะ เป็นหมวกคล้ายๆกับ keyword ที่เจี๊ยบใช้ก็จะเป็นหมวกแบบว่าหมวก เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ กะลาสีหมวกคนเดินเรือพวกนั้นนะคะ นะคะ ทำจากขนสัตว์ค่ะ ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้คือความพิเศษของหมวกใบนี้ ต้นทุนจะมา สอง เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ หกสิบเก้า เหรียญ เจ็ดสิบสี่ เซนต์ ต้นทุน สอง เหรียญนะ ขายได้ที่ หกสิบเก้า เหรียญ เจ็ดสิบสี่ เซนต์ค่ะ ย้ำอีกทีนึง กำไรประมาณ สี่สิบแปด เหรียญ สี่สิบสอง เซนต์นะคะ ใช้เวลาขายอยู่ หนึ่งร้อยห้า วันค่ะ กำไรกลมๆอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นานๆจะเจอหมวกที่ขายราคา หกสิบเก้า เหรียญนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่จะเจอกันทุกวันนะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากหนึ่งเรื่องนะคะ โอเค คราวนี้ตัวถัดไปนะคะ ตัวสุดท้ายของวันที่ สิบห้า ที่อยากจะนำมาโชว์ในวันนี้ก็คือ นี่ค่ะ <laughs> ใครที่เป็นขาเกมชอบเล่นเกมเนี่ยก็น่าจะรู้จักใช่ไหมคะ เขาเป็นตัวละครหนึ่งในโปเกมอน ซึ่งเจี๊ยบบอกตรงๆว่าไม่รู้จักค่ะ ไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะคะ อาศัยว่าหาข้อมูลเอานะคะ จากอินเทอร์เน็ตก็ได้มา เขาเป็นพวงกุญแจค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้ ได้มาจาก โกดังญี่ปุ่น หรือคลองถมสักอย่างนั่นแหละ แต่รู้ว่ามาจากประเทศไทยแน่นอนนะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา ห้าสิบ เซนต์ค่ะ ขายได้อยู่ที่ สิบเจ็ด เหรียญ แปดสิบสี่ เซนต์ค่ะ กำไรประมาณ สิบสาม เหรียญ เจ็ดสิบเจ็ด เซนต์ ขายออกภายในค่อนข้างจะนาน <laughs> หนึ่ง ปีกับ สิบ เดือนค่ะ แต่ว่ากำไรอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลมๆ ก็ถือว่ากำไรค่อนข้างจะดี รอนานไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเจี๊ยบไม่ถึงกับซีเรียส เพราะว่าต้นทุนเราไม่ได้เยอะ เงินเราไม่ได้จมเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวเขาเล็กทำให้การจัดเก็บไม่เป็นภาระมากมายนะคะ ก็ก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ แต่ถ้าออกเร็วได้มันก็ดีแหละเนาะเพื่อนๆ อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีอย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถควบคุมบังคับใครให้มาซื้อของของเราได้ เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าคนที่ขายของบน eBay หรือว่า Etsy ก็ตามเนี่ยมันมีตั้งเป็นล้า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 นเท่าไหร่ล้านไม่รู้แหละ เยอะล้านอะใช่ไหมคะ คนซื้อเยอะ คนขายก็เยอะตาม คราวนี้โอกาสที่เรากับเขามาเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะง่ายๆเนาะ มันก็ต้องหลายอย่าง เขาจะชอบของของเราพอที่จะควักเงินซื้อเนี่ย มันก็นะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆเสมอไปนะคะเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆที่พูดไปทั้งหมดนะคะ ย้ำอีกทีนึงเป็นยอดขายสัปดาห์แรกตั้งแต่เจี๊ยบกลับมาเปิดร้านค่ะ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ยอดขายถ้าส่วนตัวเจี๊ยบถือว่ากลางๆค่ะ อยากให้ดีกว่านี้ แต่ว่า ได้เท่านี้ค่ะ <laughs> เท่านี้ก็เท่านี้คือส่วนตัวรู้สึกว่าเอานะเราเพิ่งกลับมาเปิดร้านแล้วงานส่วนตัวงานประจำเราก็เยอะไม่ได้มีเวลามานั่งทำเยอะก็ประมาณนี้ก็เอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงค่อยๆ active ค่อยๆทำมากขึ้นค่ะเจี๊ยบเชื่อว่ามันจะต้องเห็นผลสินะกับสิ่งที่เราทำลงไปนะคะก็ ขอให้ทุกคนขายดีๆค่ะ มีคำถามมีข้อสงสัยมีอะไรอยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดคุยอยากจะบ่นอยากจะ อะไรก็ตามแต่แวะมาหามาคุยกันได้ตลอดขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอให้ทุกคนขายดีๆเฮงๆนะคะสวัสดีค่ะ